3. โสจยะ ความสะอาดความบริสุทธิ์ มี3อย่างคือความสะอาดกาย วาจาและใจ 4. อนุทยา ความเอ็นดู ความเมตตาปราณี เหมือนมารดามีความเอ็นดูเมตตาปราณีต่อบุตรคนเดียวอย่างนั้นแหละ ขั้นตอนที่3ระลึกถึงความสัตย์ความจริงที่มีอยู่ในตัว แล้วประกาศออกมาดังๆอย่างจริงจังให้รับรู้โดยทั่วกัน ท่านมีความสัตย์ความจริงในตัวอะไรบ้าง หญิงโสเภณีนึกถึงความสัตย์ความจริงในตัวของเธอ แล้วประกาศออกมาดังๆอย่างจริงจังว่า ตั้งแต่ประกอบอาชีพนี้มา ได้ให้บริการแก่ชายที่จ่ายเงินให้ เท่าเทียมกันทุกคน ไม่เคยลำเอียงให้บริการใครดีเป็นพิเศษกว่าคนอื่นเลย ด้วยสัจจะความจริงนี้ ขอพระราชาจงหายจากโรคที่เป็นอยู่